สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ การคิดการแก้ปัญหาแบบตรรกศาสตร์เบื้องต้นค่ะ ปัญหาก็คือ การออกกำลังกาย การออกกำลังกายคือการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและระบบต่างๆ ในร่างกาย ซึ่งให้ประโยชน์สำคัญต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต เช่น การควบคุมน้ำหนัก การลดความเสี่ยงเรื้อรังและยังเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อ ช่วยทำให้นอนหลับดีและลดความเครียด เราจึงใช้ บี เอ็ม ไอ ในการประเมิน เพื่อให้การออกกำลังกายเหมาะสม ควรประเมินความจำเป็นโดยใช้ค่าดัชนีมวลกายหรือว่า บี เอ็ม ไอ ค่ะ ขั้นตอนของ pseudocode นะคะ ขั้นตอนแรกเราจะประกาศตัวแปรค่ะ ตัวแปรที่ใช้คือน้ำหนัก บี เอ็ม ไอ ส่วนสูง การออกกำลังกาย ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนที่ สอง เราจะรับค่าน้ำหนักค่ะ โดยให้ผู้ใช้กรอกกรอกน้ำหนักลงไปค่ะ ขั้นตอนที่ สาม เราจะรับค่าความสูงค่ะ แล้วก็จะให้ผู้ใช้กรอกส่วนสูงลงไปค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ ก็คือคำนวณค่าดัชนีมวลกายหรือว่า บี เอ็ม ไอ ค่ะ โดยจะมีสูตรว่าน้ำหนักหารส่วนสูงทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า คือการตัดสินใจตามค่า บี เอ็ม ไอ ค่ะ ถ้ากรณีเป็นจริงค่ะ ก็คือค่า บี เอ็ม ไอ อ่ะมีค่า บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบห้า โปรแกรมก็จะแสดงผลแนะนำให้ออกกำลังกายค่ะ แล้วทีนี้ก็จะให้ผู้ใช้กรอกจำนวนชั่วโมงที่ต้องการออกกำลังกายค่ะ ขั้นตอนที่เสร็จก็คือ เมื่อกรอกเสร็จแล้ว ระบบก็จะขึ้นว่าออกกำลังกายเสร็จค่ะ แต่ว่าถ้ากรณีเป็นเท็จนะคะ ก็คือค่า บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า ยี่สิบห้า อ่า จะแสดงผลว่า your บี เอ็ม ไอ is normal นะคะ เสร็จแล้วก็จะจบค่ะ ต่อมาจะเป็น flow chart นะคะ เราจะกำหนดตัวแปรที่ใช้ในการคำนวณ ก็จะมีน้ำหนัก บี เอ็ม ไอ ส่วนสูง การออกกำลังกาย ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็จะ output โดยการให้ผู้ใช้ใส่น้ำหนักลงไป เมื่อผู้ใช้ใส่น้ำหนักแล้ว โปรแกรมก็จะเก็บไว้ในตัวแปรน้ำหนักค่ะ ต่อมาก็จะเป็น output ให้ผู้ใช้ใส่ส่วนสูงค่ะ เมื่อผู้ใช้ใส่ส่วนสูงแล้ว โปรแกรมก็จะไปเก็บไว้ในตัวแปรส่วนสูงค่ะ ต่อมาจะเป็นโปรแกรมคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ โดยใช้สูตร น้ำหนักหารส่วนสูงทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ต่อมาโปรแกรมจะตรวจสอบเงื่อนไขว่า ถ้าค่า บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า จะเป็น false ก็คือ โปรแกรมจะแสดงผลขึ้นมาว่าค่า บี เอ็ม ไอ ปกติ แต่ว่าถ้าค่า บี เอ็ม ไอ มากกว่า ยี่สิบห้า มันจะขึ้น true ค่ะ ก็คือโปรแกรมจะแสดงผลแนะนำให้เราออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ถามชั่วโมงที่ต้องการออกกำลังกาย และเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จ โปรแกรมก็จะไปเก็บไว้ในตัวแปรชั่วโมงค่ะ และเมื่อเรากรอกเสร็จทั้งหมด โปรแกรมแสดงข้อมูลว่าออกกำลังกายเสร็จค่ะ และก็จะจบค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการแสดงค่าตัวอย่างการตัดสินใจใน flowchart นะคะ อันแรกก็จะให้เติมน้ำหนักค่ะ แล้วก็ส่วนสูงจะเป็นเมตรค่ะ ถ้ามันค่า บี เอ็ม ไอ ไม่เกิน ยี่สิบห้า ก็จะขึ้นว่า your บี เอ็ม ไอ is normal นะคะ อีกอันนึงจะลองเป็น อันนี้เป็นค่า บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบห้า ค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงให้เราแนะนำให้เราออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ถามชั่วโมงที่ต้องออก แล้วก็จะกรอกชั่วโมง พอเรากรอกชั่วโมงก็จะขึ้นว่าออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ